สวัสดีครับพบกับเราเป๋าฉีกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราไปที่ Yaakz Shop สาขาเดอะมอลล์บางกะปิมา แล้วเราเนี่ย ก็เหมือนครั้งที่แล้วเลยไปทำธุระแถวนั้น แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะไหนๆก็มาเดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็แวะ Yaakz Shop หน่อยละกัน เสียเงินหน่อยละกัน มีตังอยู่ 1,200 จะได้อะไรมาบ้างนะ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ ซึ่งเราก็ไปเอาหนังสือที่เราอยากได้มา นั่นก็คือ Chainsaw Man ทั้งหมด 11 เล่ม นี่เลย Chainsaw Man 11 เล่ม เซตนี้ก็ไป เสียไปประมาณ 840 กว่าบาท 840 กว่าบาท ทีเนี้ยมันยังเหลือไง เงินมันยังเหลือไง ก็เลยป้ายยาตัวเองมา 3 เรื่อง เอาเรื่องนี้ก่อน อันนี้ ภารกิจพิชิตปีศาจมรณะ ป้ายยาตัวเอง อันนี้เขาเรียกว่าป้ายยาตัวเอง เล่มหนึ่งก่อน ป้ายยาตัวเองด้วยเล่มหนึ่งก่อน สนุกไม่สนุกยังไง เดี๋ยวดูว่าจะมีเล่ม2ต่อไหมก็รอดูว่าจะไปเป่าฉีกเล่ม2ต่อไหม ส่วนอันนี้ป้ายยาตัวเองเหมือนกัน dandadan เล่มหนึ่ง เห็นเขาบอกว่ามันสนุกอะหลายๆช่องบอกว่ามันสนุกอะ แล้วตอนนี้มีถึงเล่ม6แล้ว ก็เลยรู้สึกแบบว่า ลองเอาเล่มหนึ่งมาป้ายยาตัวเองก่อนละกัน อันนี้คือไม่มีใครป้ายยาเลยนะ ป้ายยาตัวเองเสียเงินเอง ส่วนอันนี้เป็นหนังสือ LC ใหม่ของ สยามอินเตอร์ นักล่าผีดิบแห่งรุ่งอรุณ ไม่รู้เหมือนกันว่าเนื้อเรื่องมันเป็นอะไรยังไงนะ ก็คือมันเพิ่งออกมาเมื่อประมาณปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เอง ก็เลย มันตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ย หนังสือใหม่เราก็เลยจัดมา แต่เราเสียดายว่าเราไปวันเนี้ย เมื่อวานอะการ์ดเพิ่งหมด การ์ดแดงใบเล็กๆอะเพิ่งหมดเมื่อวาน เนื้อเรื่องด้านหลังก็จะเป็นประมาณว่า ผีดิบอมนุษย์ที่ดำรงชีพด้วยการกินเลือดเนื้อมนุษย์ การดำรงอยู่ของพวกมันคือความลับ แต่มันมีอยู่จริง และในค่ำคืนที่หนาว จนแทบจะเป็นน้ำแข็ง ในตอนที่อาซาโตะเด็กหนุ่มที่มีชีวิตในแต่ละวันอย่างสงบ ได้พบเจอกับเด็กสาวที่ชื่อว่าอีฟ เรื่องราวการสิ้นหวังที่ไม่เคยมีมาก่อนกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เนี่ย เราก็เลยรู้สึกว่า ดูดิ พระเอกมันหล่ออ่ะ มันแบบดูน่ารักอ่ะ ดู เดี๋ยวแกะข้างในให้ดู เนี่ย ดู เล่มนี้ราคา 90 บาทนะ ดูสันมันดิ กล้องไม่โฟกัส อ่ะ ดูสัน นี่ เป็นกระดาษสมูทไบต์ด้วยนะ แกะให้ดูเลยละกัน ดูข้างในกันครับ นี่ หน้าปก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ซื้อนักล่าผีดิบแห่งรุ่งอรุณครับ รู้สึกปวดใจมากที่ไม่อาจทำงานหน้าปก ให้คุณภาพสู้ตัวเรื่องได้ แต่ถ้าทำให้ทุกท่านสนุกขึ้นมาได้นิดหน่อยก็ยินดีครับ <laughs> น่ารักอ่ะ มีข้างหลังมีการ์ตูนด้วย ลองคิดปกหลังด้วย เอ็นดู ดูตัวหนังสือข้างในวิ ไม่เลวนะ บอกเลย ลายเส้นน่ะ วิน่าอ่านอะ เดี๋ยวถ้าอ่านแล้วรู้สึกยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟัง วันนี้ก็ หมดไป เราตั้งงบไว้ 1,200ใช่ไหม แต่มันจะมีเล่มหนึ่งที่เราตั้งใจไปซื้อแต่มันหมด นั่นก็คือ โตเกียวเอเลียน เล่มหนึ่งหมดต้องรอ reprint ที่ต้นคลิปเราจะเห็นว่า เราไปจับโตเกียวเอเลียนอะแล้วเราแบบชี้ๆอะนั่นแหละ คือเล่มหนึ่งมันหมดเว้ย เดี๋ยวค่อยรอ reprint ละกัน หรือไม่ก็อาจจะหาทางอื่น วันนี้ก็เลยหมดไปแค่ 1,090 บาท เป๋าฉีกกันไป 1,090 บาท ได้มาเท่านี้ก็คุ้มนะครับ มีทั้งหมด 11 12 13 14 เล่ม 14 เล่ม 1,090 บาท คุ้มดี สบายใจ สบายใจที่ได้เสียเงิน และสบายใจคนดูที่ได้เห็นเราเสียเงิน <laughs> ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันในคลิปต่อๆไปด้วยนะ มาดูกันว่าจะเสียเงินกับเรื่องอะไรไปอีก และจะโดนเรื่องไหนในนี้ที่แบบ ซื้อมาป้ายยาตัวเองแล้วโดนตกไปบ้าง แล้วก็รอรีวิวของเรื่องนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้โชคดี see you เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย